สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับ Rarity นะคะในรายการแก้มยุ้ย แชแนล นะคะ วันนี้ Rarity นะคะจะมาเป็นพิธีกรแป๊บเดียวนะ แล้ว Rarity ก็ไปแค่นี้แหละ Rarity ไปแหละ พี่ทำหน้าที่ต่อเลยนะคะ จ้า โอเคมาโชว์โพนี่ของเราเฉยๆนี่โพนี่ของเรามีแค่ แค่นี้เอง มีแค่สองตัว นี่นะ แต่ว่าสองตัวก็เล่นได้นะ ดีกว่าหนึ่งตัว จะให้ดูแพ็กเกจ เอ้ยแพ็คของมันนะ นี่ค่ะ เราไม่ได้รีวิวนะ แล้วก็เราแกะไปแล้ว ตั้งแต่ที่เราซื้อมาแล้วนะ ก็เลยเก็บแพ็กเกจไว้ให้ทุกคนดู เดี๋ยวเราเอาไปใส่ก่อนนะ แป๊บหนึ่งจะให้ดูว่าตอนแรกที่มันมา มันมายังไงนะ มีอะไรมากับตัวเขามั่ง นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ข้างล่างนี้ไม่รู้ว่าเขามาทำเป็นอะไรเนี่ย อันนี้ Rarity กับ Apple Bloom นะ Apple Bloom เป็นน้องสาวของ Applejack นะคะ ถ้าใครดูโพนี่ก็คงจะรู้ แล้วก็เพิ่งรู้จักตอนที่เราซื้อโพนี่ตัวนี้มา แล้วเราก็หาดูการ์ตูนโพนี่จนศึกษาให้รู้ว่า เออ มันมีตัวชื่ออะไรมั่งนะ เออ อย่านอกเรื่องเราไม่ได้จะมารีวิวอะไรพวกนี้นะคะ เราก็จะมาแป๊บนึงนะ เก็บก่อน โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารับคำท้าสำหรับ channel อะไรก็ไม่รู้ เออสำหรับ channel อะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่เขาเขาท้า เอ่อ channel V W E เว้น G G นะคะ นั่นแหละ ก็นั่นแหละค่ะ ก็โอเคนะ ก็จะมา นั่นแหละ รับคำท้า ห้า อันดับสกุชชี่ที่ชอบนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลย อันแรกนะคะ จะบอกว่าคือสกุชชี่ของเรานะคะ ก็ที่บ้านหลังนี้นะ มันจะมีน้อยมาก ก็เลยมีแต่อันเดิมๆที่เคยทำไปจาก เอ่อ อะไรเนี่ย เขาเรียกว่า สิบ อันดับสกุชชี่ที่ชอบนะ เรามาเริ่มจากอันดับที่ห้ากันก่อนเลยนะคะ ตอนนั้นเราเริ่มมาจากอันดับที่หนึ่งไปถึงสิบใช่ไหม แต่อันนี้เราก็จะมาเริ่มจากอันดับที่ห้าค่ะ ว่าเราทำแปลกคนเดียวเลย โอเค มาเริ่มเลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นอันดับที่ห้านะคะ เป็นไอติมค่ะ ไอศครีม แท่งนะ นิ่มนะ แล้วก็ชอบ มันนิ่ม มันน่ารักดีค่ะ อ่ะ อันที่สองเลยค่ะ ไม่ใช่อันที่สอง อันที่สี่ค่ะ อันนี้ก็สโลว์อยู่เหมือนกันนะ เราจะลองเอาสกุชชี่ไปแช่ตู้เย็นแล้วให้ทุกคนมาดู โอเคนะคะ อันนี้สโลว์เหมือนกันนะ อันนี้ก็สโลว์ ต่อไป อันนี้อันดับที่สามนะ สองนะ สโลว์ อันนี้สโลว์ อันนี้ slow สุด เราถึงชอบไง อันนี้คืออะไรบอกด้วยนะ อยากรู้นะคะนี่นะ หน้าตาแบบนี้เลย น่ารักมาก เออ นะคะ ก็ฝากให้ไปกดไลค์สำหรับ channel เออ V W E G G ด้วยนะ ให้กดไลค์ให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นว่าจะจัดกิจกรรมอะไรสักอย่าง นั่นแหละจะแจกสกุชี่กับอะไรสักอย่างนะคะ สกุชี่กับโมเดลนะ แล้วก็ไปติดตาม channel V W E G และ G G แล้วอย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะคะ อืม สกุชี่ slow มากเลย เออ slow จังเลย <laughs> บ้าไปแล้ว อืมจะโยชโย ชอบเปลี่ยนสกุชี่ที่มัน slow slow ทุกคนว่าไหม <laughs> อันไม่ slow มันไม่ค่อยสนุก bye.